เอาล่ะวันนี้ทอดไข่นะครับ
สร้างเอาไว้อยู่ในตึกนี้ หลายคนคงเริ่มสงสัยกันแล้วว่าทำไมต้องสร้างสัญลักษณ์รูปดาวแปดเหลี่ยมเอาไว้ในตึกหลายๆที่
เอ่อใครมันเอายานี่มาไว้ตรงนี้วะ ไข่ดิวางไข่
นั่นเป็นเพราะว่าดาวแปดเหลี่ยมที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้
เปิดมาก็ต้องจัด นู่น กูเปิดมากูต้องล้างกระทะใหม่สองรอบสี่ห้ารอบเหมือน
ตราสัญลักษณ์ของประเทศเติร์กเมนิสถานที่ถูกสร้างขึ้น
เพื่อเอาให้แมวเหี้ยนั้นสามตัว
จากที่ได้รับอิสรภาพจากสหภาพโซเวียตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และมันยังเกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลามที่คนส่วนใหญ่ในประเทศนับถือกันอีกด้วย
อืม กูสองฟองนี่แหละ
นอกจากอาคารทั้งสองหลังที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้แล้ว
เออกวนตีน
ยังมีอาคารรูปทรงสุดแปลกและน่าทึ่งที่หลายคนคงไม่เคยรู้จักมันมาก่อน
พ่อกูไปไหนวะ
คืออาคารหลังนี้มันมีชื่อว่าอาเรนเซ็นเตอร์
โอเคแล้ว
เมื่อมองจากด้านหน้าอาคารหลังนี้มีความสูงประมาณ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เมตร แน่นอนว่ามันต้องมีสถาปัตยกรรมรูปทรงดาวแปดเหลี่ยมรวมอยู่ในตัวอาคารด้วยเช่นกัน แต่สิ่งที่จะทำให้คุณประหลาดใจนั่นก็คือเมื่อคุณมองจากมุมสูงจะเห็นได้ชัดว่ามันมีการออกแบบพื้นที่ด้านล่างให้มีรูปทรงดาวแปดเหลี่ยมรวมอยู่ด้วย แต่คำถามที่หลายคนสงสัยนั่นก็คือ แล้วภายในอาคารแห่งนี้มันถูกออกแบบมาไว้ใช้ทำเพื่ออะไรกันล่ะ หลายคนคงคิดว่า
อิวอิวทอดไข่แซ่บๆ
ใช่ไหมจริงๆ
แล้วก็ทำอาหารให้แมว
เพราะที่จริงแล้วมันเป็นที่ตั้ง
ไอปลาเนี่ยผมทำให้แมวกินนะ
ชิงช้าสวรรค์ในร่มที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในโลก
เฮ้ยมึงทำอะไรที่ห้องกูมึงทำอะไรห้องกู
ชิงช้าสวรรค์ในร่มแห่งนี้มีความสูงประมาณ
นี่ห้องทำงานกู
สี่สิบเจ็ด เมตรและต้นทุนการก่อสร้างสูงมากถึง
ห้องทำงานกูกูเล่นกีตาร์ด้วย
ห้าสิบ ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว แม้ว่าภายนอกมันจะดูโดดเด่นและสวยงามจนทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนอยากเดินทางเข้ามาสัมผัสและดูชิงช้าสวรรค์ในร่ม
เปิดพัดลมแป๊บ เออไม่ต้องไปสนใจของพวกนั้นนะไม่ต้องไปสนใจของ เพื่อบลูรุสบลูรุสเออบลูรุส
คุณอาจจะต้องประหลาดใจเมื่อพบกับซากนกยอมตายอยู่เป็นจำนวนมาก
ไม่ต้องไปสนใจบลูรุสนะครับ
จึงเป็นไปได้ว่านกเหล่านี้อาจจะใช้ตึกแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยก็เป็นได้
เฮ้ยแม่ง
นอกจากอาคารหลังนี้จะถูกใช้เป็นที่ให้นักท่องเที่ยวใช้สำหรับชมวิวเมืองกันแล้ว มันยังเป็นสถานที่ที่ใช้จัดกิจกรรมพิเศษในวันสำคัญสำคัญต่างๆ อย่างเช่นงานฉลองวันปีใหม่ ซึ่งจะมีการแสดงแสงสีสวยสดตระการตาแม้ว่าจะได้ซ่อนความน่าสะพรึงกลัวเอาไว้อยู่ในตัวตึกเอาไว้ก็ตาม The Guangzhou Circle
ผมจะบอกว่าการใช้ไฟต้องระมัดระวังครับต้องเอาผู้ปกครองไม่
หลังจากที่เราพาเพื่อนๆไปรู้จักชิงช้าสวรรค์และแก่งกลางที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปแล้ว
ส่วนผม ไม่ต้องการ ผมทำเป็นแล้วตั้งแต่อายุสามขวบ
ในตอนนี้
ใช่สามขวบผมตอกไข่
เราจะพาเพื่อนๆมาดูตึกทรงล้อฟ้า
แตกแล้วผมก็ปาใส่หัวพี่ติ๋ม เออเนี่ยแหละพูดจริง
นี้กันบ้าง ตึกทรงกลมแห่งนี้มีชื่อว่า
ยังจำได้อยู่เลยว่าตอนนั้น
กวางโจวเซ็นเตอร์ มันเป็นตึกที่ตั้งอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำจูเจียงมณฑลกวางตุ้งในประเทศจีน
ให้โยนมีดไปเกือบโดนหัวไอ้เฮียติ๋ม แต่ถ้าเกิดว่า
แห่งนี้สูงมากถึง
คือ
หนึ่งร้อยสามสิบแปด
ผมมีคำดีบอก
เมตรซึ่งมันมีความสูงมากกว่าเทพีเสรีภาพของสหรัฐอเมริกาประมาณ
ผม ให้เฮียติ๋มมาช่วยกับเข้ารหัส Roblox
หนึ่งจุดห้า เท่า และมันยังเป็นตึกทรงกลมที่มีความสูงมากที่สุดในโลกอีกด้วย
ห่วงทำไม
มันถูกสร้างขึ้นมา
มึงอยากโดนตีแบบเมื่อกี้ไหม
มีโครงสร้างเสาคอนกรีตขนาดใหญ่จำนวนสองต้นรวมถึงโครงสร้างเหล็ก
อ้าว เดี๋ยวกูไปหาพี่ใหญ่มึงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปหาพี่พี่ใหญ่แป๊บหนึ่ง
ที่ทำหน้าที่เป็นตัวยึดกับกระจกสีทองที่ติดตั้งอยู่ทั่วทั้งตัวตึก
กูก็ต้องทอดไข่
จะสังเกตได้ว่าที่บริเวณตรงกลางของตัวตึกนั้นจะมีช่องว่างรูปทรงกลม
เออไอไอข้าวตังมันบอกว่าเมื่อไหร่จะทำคลิปอาหารก็เนี่ยทำแล้ว
มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ยาวประมาณสี่สิบแปดเมตรให้อากาศได้ไหลเวียนผ่านไปได้
แป๊บนึงไปเออ
ตัวตึกนี้ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากแผ่นหยกรูปทรงโดนัท
อีหวาดกูหายไปไหนวะ อีหน้าหีหวาดกูหายตัว
เป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์โบราณซึ่งปกครองพื้นที่ในบริเวณนี้เมื่อประมาณ สองพัน ปีก่อน
อืม
นอกจากนี้
เออเออ
ตึกหลังนี้ยังถูกใช้เป็นที่ตั้งของกวางตุ้งพลาสติกเอ็กชแนนตลาดซื้อขายวัตถุดิบในการผลิตพลาสติกที่
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยทีมันกลับมาบ้านแล้วจ้า สบาย ใครดูใครเคยดูการ์ตูนเชียนี่บ้าง ผมเคยดูแต่กูจะดูอันนี้ไหม ไม่รู้ <gasps> ใครวะ ใครไม่รู้ กูดูหนอน กูไม่ดูอะไรกูดูหนอนนี่ กูได้ไข่เจียวแล้วเพื่อน แล้วก็ปิดแก๊สข้างในเพราะถ้าเราปิดอย่างเงี้ย คือถ้าเราปิดอันเนี้ย ผมจะบอกเหตุผลนะพ่อผมเคยบอกว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่พ่อผมมาแล้ว